จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันแอบเข้าร้านของเล่น Poppy Playtime ตอนตี 3แต่ก็ต้องเจอตุ๊กตายักษ์ Huggy Wuggy ที่ไล่จับมนุษย์ไปทำเป็นของเล่น ฉันต้องเอาชนะเกมให้ได้ทั้งหมดเพื่อที่จะออกจากที่นี่ ฉันจะรอดไว้ได้หรือไม่
อุ้ยพี่อันเร็ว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 
โอ้ยมาแล้วมาแล้วนี่ไงร้านของเล่น
เฮ้ย พนักงานเขาไปไหนอ่ะ
เออ เออ นั่นดิ
คือ
แต่ตอนนี้มันก็เที่ยงคืนนะ
ร้าน
พนักงานเขาไม่อยู่หรือเปล่าอ่ะ
เออเนาะแล้วของเล่นมันจะมีอยู่ไหมเอ้ยเราลองมาดูนี่
นั่นน่ะสินี่ไง มีร้านของเล่นด้วย
เฮ้ย
โอ้ยของเล่นเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่มันไม่มีไอ้ unlimited ที่เราต้องการอ่ะ
เออใช่ใช่เนี่ยมันหายไปแล้วเนี่ย มันต้องอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ
เออเฮ้ยแต่ของมันตกหมดเลยอะไรเนี่ย
โอ้ย นั่นน่ะสิทำไมของมันรกขนาดนี้เนี่ยอุ้ยมีอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
อืม มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ของเล่นพังหรืออะไรโอ้โห
ทำไมมันดูรกๆแปลกๆแฮะ เรามาผิดที่หรือเปล่าเนี่ย
นั่นสิเดี๋ยวลองไปหาพนักงานด้านในไหม
โอ้ยกระจกแตกแล้วใช่ใช่น่าจะอยู่ข้างในกันนะ
เออเผื่อเขายังอยู่นะ อุ้ย
โอ้ย นี่ไงของเล่น
อุ้ยเนี่ย
เอ้ยอยากได้อยากได้อะอยากได้
ตัวน่ะเอ้ยแต่อันนี้ตัวใหญ่ไปเปล่าเราจะเอาตัวเล็กๆไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่มันจะเป็นเวอร์ชั่นเล็กลงของนี้นี่ใช่ไหมจำได้อยู่
เออเฮ้ยตัวน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยว
นั่นน่ะดิ
พนักงานฮัลโหลครับ
พนักงานอยู่ในนี้ปะเนี่ย
ฮัลโหล อยู่ไหมฮะ
พนักงานคะ
เอ้าไม่มีใครอยู่เลย
โอ้ย
เอ้า เฮ้ยเนี่ยอ๋อห้องไฟนี่
โอ้โห แล้วตรงนี้มันจะอันตรายไหมเนี่ยฉันว่าเรารีบออกกันดีกว่า
อุ้ยพนักงานไม่อยู่ เออ อย่ามาเดินเล่นแถวนี้เลยมัน
เออเดี๋ยวโดนไฟดูด
น่าจะไม่ดี
โอ้ยมีอะไรด้วยไม่รู้อ่ะโอ้ย
เฮ้ย หุ่น
เอ๊ะ ทำไมมันโยกเยกโยกเยกหรือว่าลมแรง
เอ่ม
มันแบบโอ้ยมันหัน
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหนี
ทำไมหุ่นขยับได้อะเอ้ย มาแล้ว
หนีหนีหนีพี่หนีเร็วเร็ว
อ่าวิ่งวิ่งวิ่ง เอ้ยมันวิ่งมามันวิ่งมาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย หนีเร็ว
เอ้ยมันตามมาแล้วบอสมันตามมาแล้ว
มาตามอยู่พี่มาตามอยู่
โอ้ยไปไหนอะ
เออ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอ้ย ขึ้นข้างบนเหรอ
เร็ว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  มันมาตามอยู่พี่เร็ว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 
โอ้ยมัน โอ้ยมันตัวใหญ่มากเลยอะไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
ลงมาลงมาพี่ เออมันมาปะ
โอ้ยแต่เราจะไปไหนกันนะ นั่นนี่มันไม่อยู่แล้วนะ เอ้ย
อุ้ยเราไปไหนไม่ได้มีรูอยู่ด้วยตรงเนี้ยเราจะไปตามรูไหม
เออแล้วลุงมันจะพาเราไปไหนอะ
อืม
ตุ๊กตาขยับได้
ไม่รู้อ่ะเออ เรากลับทางเดิมไม่ได้แล้วพี่ไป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 ก่อนเร็ว
อ๋อลงไปข้างล่างใช่ไหม โอ้ย
ปึ๊บปึ๊บโอ้ วันนี้มันท่อไปไหนเนี่ย
เหมือนเป็นท่อส่งของเล่นเลยอะที่เขาแบบ ส่งของเล่นไปมาจากที่หนึ่งที่หนึ่งอะอ๋ออ๋ออ๋อ
นั่นสิ ฮะ นี่ที่ไหนอ่ะ
เออ
เฮ้ยนี่ห้องอะไรอ่ะ
เหมือนจะเป็นห้องทำของเล่นอะไรเลยไม่รู้ว่าดูดิ
เฮ้ย
เอ้ยนี่มันมีคีย์บอร์ดด้วยลองกดเล่นดูไหม
ไหนไหนกดอึ๊บ
ตอกแตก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 
ยินดีต้อนรับผู้แข่งขันหมายเลข 137 และ 138 เข้าสู่ Poppy Toy
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
Factory หากพวกเธอต้องการที่จะออกจากโรงงาน
เฮ้ยหลังพี่
เฮ้ยโอ้ยอะไรอะโอ้ย
แห่งนี้แล้วก็พวกคุณจะต้องเอาชนะเกมของฉันให้ได้
หายไปแล้วเอ้ย
ของเล่นอะไร
เขา เอ้ยเขาบอกว่าเราอยากออกต้องอะไรนะเล่นเล่นเกม
เล่นเกมเหรอเล่นเกมอะไรอะโอ้ยแต่ว่าฉันเซียนเกมมากเลยนะวาโลแรงวาโลอะไรเนี่ย
เฮ้ย ไม่น่าใช่นะอยู่ตรงเนี้ยแล้วอ่ะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เออ
อ๋อเล่นเกมสองเกมอ๋อสามเกม
เขาบอกมีสามเกมอ่ะ เออ
ตรงนี้เหรอห้องนี้ใช่ไหมเนี่ยห้องเล่นเกมอ่ะ
ใช่เนี่ยเขาบอกว่าต้องไปด้านหลังใช่
เออ
เราไม่ไปได้ไหมไม่ค่อยอยากไปเลยเฮ้ย
โอ้ย มันวิ่งไปวิ่งมาด้วย
เฮ้ย เฮ้ยพี่ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้ยไม่ไปไม่ได้แล้วเราต้องรีบไปเลยเกมหนึ่งเร็วไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันโผล่ที่ไหนเนี่ย
ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยพี่อัน เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
อ๋อ
อุ้ยนี่มันกระโดดเหรอ
โอ้ย
เฮ้ยมีกล่อง
โอ้ย
ปึ๊บ
ไม่เลยอ่ะมันเป็นลาวา
เฮ้ย
ในกล่องมีอะไรหรอ
ในกล่องมีดาบด้วยพี่
โอ้ยงั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อต้องใช้โอ้ย
อุ้ย ร้อนโอ้ยระวังระวังพี่
เฮ้ย แต่ว่าทางมันแบบ
ร้อนร้อนมาก
โหน่ากลัวมากเลยอะถ้าตกลงไปนี่เรากลายเป็นไก่ย่าง5 ดาวแน่เลยอะ
น่าจะใช่
โอ้ย
เฮ้ยพี่มันตามมา
เฮ้ยเฮ้ยตกตกตก เฮ้ย
เร็วเร็ว
มันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
ระวังพี่ระวังร่วง เฮ้ยตรงนี้มี slime block ด้วยอ่ะ
เอา มันลงไปว่ายน้ำลาวาแล้ว
เฮ้ยมันว่ายลาวาได้เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันเหมือนจะตามมาเลย
อือ
อันนี้กระโดดลงไปเหรอ
อุ้ยพี่ตรงนี้ ใช่ใช่กระโดดลงมาพี่
เฮ้ยเออ
ปึ๊บ
หุย
เออสวย
แต่ข้างหน้านี่มีธนูทำยังไงเนี่ย
แต่ตรงนี้เป็นธนูอ่ะ เดี๋ยวผมไปก่อน
ได้
ปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
ยิงเออสวย
โอเคโอ้ยข้างหน้ามีอีกเหรอทำไมมีเยอะจังเลยโอ้โห
โห
เอ้ย ทำยังไงรอจนธนูหมดได้ไหมเนี่ยมันน่าจะหมดอยู่นะ
จะหมดเลยมาเอ้ย
เอ้ยโอ้ยเจ็บ
สวยพี่สวยพี่
โอ้ยเจ็บมากเลย
โอ้ยแต่รอดอยู่รอดอยู่
โอ้ย
ปึ๊บเออ
โอ้ยธนูปักเต็มหน้าเลยหัวเลือดออกเลยเลือดซิบ
เอา ตรงนี้ผมไปก่อนไหม ปึ๊บปึ๊บ
โอ้ยทำได้ไงอ่ะมอนเก่งจัง
มาเร็วมาเร็วพี่มาเร็วมาเร็ว
เอ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โคตรยากเลยตรงนั้นอ่ะ
นั่นน่ะสิเอ้ยแต่เหมือนธนูมันจะหยุดไปแล้วนะ
โหเราน่าจะรอธนูหมดก่อนแล้วเราค่อยมา
ฮึบ ฮึบ นั่นน่ะสิโดนจึกไปทีนึง
เฮ้ยมันไต่ลาวาเล่นแล้ว
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วโอ้ยมันกระโดดสูงมากเอา
เอ้ยว้าวว้าวมันล่วง
ไปเร็ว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 
ปึ๊บ
เฮ้ย
มามามาพี่มามา
ขึ้นเป็นบันได โอเค
เฮ้ย
ค่อยๆนะระวังตกนะ
เฮ้ยมีกล่องด้วยพี่
นี่ไงมีกล่องอะไรด้วยอ่ะ โอ้ย
อุ้ยอุ้ยหัวเฮ้ยหัวใจเลยเหรอมันนี่ของที่เขาให้เราตามหาพี่
เฮ้ย หัวใจอ่ะเขาให้เราตามหาหัวใจทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่าอีกสองอันเราก็ต้องเล่นอ่ะเอ้ย
โอ้ย
ผมมันว่ายลาวาชิวจังอ่ะ
นั่นสิดูเหมือน มีดเนี่ยคงใช้กับมันไม่ได้แล้วล่ะ
น่าจะใช่แล้ว
โอ้
อุ้ยพี่ระวังร่วงระวังร่วงเดินเดินดีๆเออวู
ยไปแล้ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มัน ทางมันแคบมากเลยอ่ะดูดิมันเดินลาวาอ่ะว่ายน้ำอยู่ข้างล่างอ่ะ
โอ้โหมันเดินเล่นชิวเลยอ่ะลาวา
โอ้ย เห็นเราต้องกลับไปห้องแรกใช่ไหม
ใช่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 
แสดงว่าเราผ่านเกมแรกแล้วเอ้ยโอ้ย
ฮึบ โอ๊ย มาเร็ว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 
โอเคไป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  อ๋อไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้โหโอ้โหเยอะร้อนมากอะพี่โคตรร้อนเลย
เออดูดิธนูปักโอ้โหเจ็บเลยโอ้ย
โอ้โห เราต้องเล่นเกมสองพี่ไปเร็ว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 
ใช่ว่าแต่โอเคไปไปไป โอเคโอเคมามามานี่ทางนี้ทางนี้โอ้ย
เฮ้ย อุ้ย
ที่นี่มันห้องอะไรเนี่ย
มันเหมือน ห้องอะไรอ่ะเดี๋ยวป้ายเขียนว่า
เหมือนจะเป็น มีอายุเท่า
Huggy Wuggy เท่าไร
เหมือนจะเป็นห้องตอบคำถามนะ
มันคือ ตอบคำถามใช่
ใช่โอ้โหเราจะไปรู้วันนี้ว่าไอ้ตัวบ้านี่มันอายุเท่าไหร่อ่ะ
เออ พี่ตอบเลยพี่ตอบเลย
ฉันว่ามันต้องอายุ
เราตอบผิดเราจะตายไหมเนี่ย
42 6 7 12แน่เลยอ่ะฉันว่านะ เพราะว่ามันสูงเอ้ย
อ่ะปึ๊บไปเลยปึ๊บเอา
เอ้ยอุ้ย
อ๋อดึงกลับมาที่เดิมแต่
ดึงกลับมาเลยเหรอ
ไม่ใช่12พี่
เอ้ยงั้นหกแล้วกันเรียกมัน
หกปึ๊บเฮ้ย
เอ้ยอุ้ยถูก
ถูกพี่ไปเร็ว
เฮ้ย
โหคำถามต่อไป
ฮักกี้ตัวสีอะไรเมื่อกี้ตัวสีอะไรวะสีฟ้าวะฟ้าเอ๊ะ
เออ ฟ้าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีฟ้ากับน้ำเงินอ่ะ
เอม
เอ๊ะจะ
ถ้าตอบผิดมันจะไปไหนเนี่ย
มันก็น่าจะกลับไปโอ้ย
แล้วอ่ะปึ๊บ เอ้าโหกลับมาอันแรกเลย
มันกลับไปจุดเริ่มต้นเลย อ๋อแสดงว่าน่าจะสีน้ำเงินนะงั้นไปเข้าประตูสีน้ำเงินนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ นี่ไง
คำถามต่อไป Huggy Wuggy มีเพื่อนไหม
มันมีเพื่อนไหมอ่ะ
เอ๊ะจะว่าไปที่เราเห็นมันก็ไล่เราตัวเดียวนี่นะใช่ไหม
เออก็ใช่นะแต่
มีไม่มีไม่รู้ไม่อยากมี
ไม่อยากมี อะไรวะเนี่ย
เออ
เออลองไม่มีแล้วกันฮึบ
เอ้ยไม่มีจริงด้วยอ้าว
เอ้าเอ้า
อ้าว
ไม่น่าใช่นะ
มันไม่ใช่เหรอว้าวกลับไปเลยเหรอ
ใช่
งั้น ไม่รู้แล้วกัน อ้าว
ไม่รู้ผิด
เอาไม่รู้ไม่ใช่ เอ้ย แต่ว่ายังไงอะมีเหรอ
มันมีเหรอ ไม่เห็นเลยนะ
ฉันว่าไอ้คนแบบนั้นน่ะไม่น่ามีหรอกนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม
เอ้ย
เฮ้ยรอด
โอ้ยมี
เออมันมีเพื่อนด้วยเหรอแย่แล้ว
นั่นน่ะดิโอ้โหถ้ามีเพื่อนแล้วมันมาหาเราหมดได้ทำไงอะ
เออ ขนสีน้ำเงินเป็นขนจริงๆหรือแค่ชุดสวมอีกที
ขนสีน้ำเงิน
เออมันเป็นคนในชุดหุ่นหรือว่าเป็นหุ่น
อ๋อ
ยนต์หรือ ชุด
แต่ฉันว่าตัวสูงขนาดนั้นคนไม่น่าจะเข้าได้หรือเปล่าอะ
หุ่นยนต์ไม่ใช่ของจริง
ดูเหมือนจะไม่ใช่หุ่นยนต์ด้วยนะตัวมันแบบ
แล้วก็ไม่ใช่ทั้งหมด
ย้อยๆมีผิวสัมผัสได้จริงเหรอ
แล้วก็มีผิวสัมผัสได้ เออ
จะว่าไปตอนวิ่งมามันก็ดูสมจริงอยู่นะหรือว่าอาจจะเป็นแบบปีศาจของเล่นที่เขาล่ำลือกันนะ
เออ ใช่
เฮ้ยลองเข้าไปแล้วกันเฮ้ย
เออตอบอันไหนดีเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยถูก
เฮ้ยถูกด้วย
เฮ้ยเอาว่าคำถามข้อสุดท้ายแล้วปะเนี่ย
<laughs> จะเอาเสื้อสมุดเล่มนั้นไหม
สมุดไหนอะเฮ้ย
เออเอ้ย
มีกล่องด้วยอือ
มีอะไรอ่ะเอ้ย
มันมี
สมุด
เฮ้ยมันเขียนอะไรด้วยอ่ะ
เขียนว่าอะไรหรอ
พี่ลองเอาไปอ่านดู
ไม่เขียนว่าไอเกมบ้านนี้มันหลอกลวงยังไงซะพอเกมสุดท้ายมันก็จะจับเราไปทำเป็นตุ๊กตาอยู่ดีทางเดียวที่จะรอดไปได้นายจะต้องหยุดเกมนี้ซะที่ห้องควบคุมไปทำลายระบบทุกอย่างและกำจัดผู้คุมเกมนี้ให้หมด
เฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวจริงจริงปะเนี่ยมันหลอกเราเหรอ
นั่นน่ะสิแต่ถ้าเราเล่นเคลียร์เกมให้หมดอ่ะเขาน่าจะปล่อยเราออกไปหรือเปล่าอ่ะ
มัน เออเนาะอืมยังไงดีแล้วมันถามว่าเชื่อไหม
เจ้าเชื่อสมุดเล่มนั้นไหม
มีเชื่อสองอันกับไม่เชื่อหนึ่งอัน
โอ้ย ถ้าเชื่อสองอันแสดงว่า เชื่อก็ต้องผิดอะสิ
เอองั้น
มันอย่าไปเชื่อมันเลยดีกว่าเอ้ยสมุดหลอกลวงว้าว
อือ อุ๊ย เออมันขยับได้ไหมเนี่ยอ๋อนี่ไงเพื่อนมันเปล่าเนี่ย
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นหุ่นนะเนี่ย
อ๋อมันเป็นหุ่น
เออเป็นหุ่นเป็นหุ่น
มันเป็นเพื่อนกันเหรออุ๊ยตัวยังใหญ่เลย
ตกใจหมดเลย เออ น่าจะเป็นเพื่อนกันนะเฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงพี่ของอีกอันหนึ่ง
หัวใจอันที่สอง น่าจะครบแล้วนะ
เฮ้ยนี่ไงกลับ ได้เร็วๆอุ๊ย
เรากลับดีกว่าไม่อยู่แล้วเว้ยร้อนร้อนร้อนมาแล้ว
น่ากลัว
โอเค
เออ
เล่นเกมเสร็จแล้วเอ้ย
เฮ้ย ล เดี๋ยวแล้วเกมที่3เราจะต้องเล่นไหมเนี่ยไอ้หนังสือนี้มันบอกมา
นั่นน่ะสิที่เขาบอกว่าถึงเราเล่นไป มัน
กลายเป็นตุ๊กตาอยู่ดี
ใช่ จะเล่นดีไหมอ่ะ
เอ่อ
เนี่ยห้องเกมที่สามเนี่ย
เรา อุ๊ยมันอยู่นู้นมันทำอะไรอะ
ห้องไหนโอ้ย
พี่ตามมาตามมาตามมาเร็วตามมา
โอ้ย แอบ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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ คานคานมันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา
มันเห็นเปล่า
มันเหมือนจะกำลังมันกำลังเต้นอยู่เลย
เฮ้ยมันเห็นพี่
เอ้ยมันเห็นเหรอเอ้ย
เร็วๆเร็วๆวิ่งมา
โอ้ยมันตามมาแล้วอ่ะ โอ้ย
เร็วๆไวมาก
มันมุดท่อได้ไหมเอ้ยมันมุดได้เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยมันมีอีกตัว
เร็วๆเร็วเร็ว
เอ้ยขึ้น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 ลงลงลงบอสไปแล้วบอส
โอ๊ยๆๆๆๆๆ
โอ้ย โอ้ย
โอ๊ยพี่อันโอ๊ย
โอ้ยหล่นมาจากท่อไหนเนี่ย
เราอยู่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยมีคนด้วย
ไอ้หัวแดงๆนั่นใครอะ เฮ้ย
ปะดึบปะดึบ
ฮัลโหลแกเป็นใครอะ
เออว่าไงว่าไงว่าไง
แกเป็นใคร
เอ้ย
ผู้จัดการของที่นี่ไงทำไม
โอ้ย
ฮะแกเป็นผู้จัดการเดี๋ยวคือแกเป็นคนที่คุมไอ้เกมนี้อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ฉันเป็นคนสร้างนี่เองอะทำไมอะ
แสดงว่า นายต้องหยุดเกมนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ
หยุดหยุดหยุดมันเดี๋ยวนี้ก่อนที่มันจะไปฆ่าคนอื่นเขาเร็ว
ใช่
ฆ่าแล้วทำไมอะ
เฮ้ย
ฉันเริ่มระบบของมันไปแล้ว
เฮ้ย
ไอตัวปีศาจสีฟ้าฟ้าฮะไอนั่นน่ะมัน
อะฉันไม่สนใจหรอก
เออ
ไล่ฆ่าเราอยู่นั้นรีบหยุดเกมเลยหยุดหยุดเดี๋ยว
ฉันไม่ฟังฉันไม่ฟังฉันไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟัง
เฮ้ย
นี้
ไม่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 ฉันเริ่มระบบของมันไปแล้วฉันไม่ฟังเด็ดขาด
ฆ่ามันดิ
เฮ้ย
ฆ่ามันดิ
ไม่ฟังใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
สั่งให้มันมาที่นี่แล้วพวกนายไม่รอดแน่ช่วยด้วย
นี่ ฉันรู้แล้วว่าดาบนี้ได้ใช้ทำอะไร
ใช่แล้วพี่เอาเลย
นายจะหยุดหรือฉันจะฆ่านายเดี๋ยวนี้เลยหยุดเดี๋ยวนี้
พวกนายต้องไม่ตายดิ ฉันสั่งมันมาที่นี่แล้วมันนี่เราเลย
เฮ้ยสั่งมาเลยฆ่าเลยนี่
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ โอ้ หายไปแล้ว
เฮ้ยเออแล้วเราจะออกยังไงเนี่ย
นั่นสิโอ้ทางนี้มันไปไม่ได้ด้วยอ่ะ
ทางนี้เออเดี๋ยว
เอ้ยทำไงดีหรือว่ามุดท่อกลับได้ไหมมุดท่อไม่ได้มันมีของลงมาบ้างเนี่ย
ไปยังไงอะ เดี๋ยวมันกำลังมาพี่เสียงมันกำลังมาเลยอะ
เฮ้ยเสียง เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
เฮ้ย เฮ้ยแล้วเราจะออกยังไงอะ
เออ นั่นน่ะสิ ออกไม่ได้หรอบอกนะว่าเราจะโดนขังโว้ย
เอ่อ เฮ้ย เฮ้ย แกเป็นใครอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ได้มาช่วยแล้วจะมาช่วยพวกนายออกจากที่
เฮ้ยใช่เหรอ
โอ้นาย
ใช่แล้ว
นายหน้าเหมือนตัวนั้นเลยอ่ะนายเป็นใครเนี่ย
ฉันเป็นฝาแฝดของหมอนั่นน่ะหมอ
เฮ้ย
อ๋อเหรอ
นั่นกำลังทำการไล่ฆ่าคนแต่ฉันกลับช่วยคนน่ะรีบออกไปเลย
โอ้ย
อ๋อ
รีบออกไปฉันต้องการระเบิดที่นี่
เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นายดู
เฮ้ยเร็ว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 
แข็งแกร่งนะอุ้ยมีระเบิดด้วย
รีบออกไปรีบไปอยู่ที่ปลอดภัยไว้อยู่หลังฉัน
โอเค
โอ้
ไว้
เร็วเร็วพี่
ยไปไปไป
ไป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 เร็วไปเร็ว
โอ้ย
อ้า
อ้า
พวกแกไม่รอดแน่พวกฉันรอพวกแกมาฆ่า
<laughs>